ผลงานเด่นประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเกษตรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ได้ติดตามผลการดำเนินงานโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่อำเภอปลวกแดง
ก็ว่าไม่รู้มีทั้งกบทั้งคางคกออกลูกเต็มไปหมดเลย มามา
โดยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้เกษตรกรสามารถประกอบอาชีพทางการเกษตรได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ก็ได้มาปรับที่จากสวนยางมาเป็นสวนทฤษฎีใหม่เนาะ รู้สึกว่ามันน่าจะได้ความมั่นคงเยอะขึ้น ทั้งทำนาทั้งเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไม้ผล แล้วก็พืชหลักพืชรองอะไร ตอนนี้เริ่มลดรายจ่ายแล้ว เริ่มมีผักกิน มีผัก มีผักกินนะ ปลูกผักไว้ได้เยอะแล้ว ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณกระทรวงเกษตรแล้วก็สหกรณ์นะคะ ที่สนับสนุนทั้งโครงการเกษตรหนึ่งตำบลหนึ่งทฤษฎีใหม่ค่ะ ที่ให้การสนับสนุนทั้งบ่อพืชพันธุ์แล้วก็ปศุสัตว์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็คือพอใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวเองอ่ะก็คือชอบทำการเกษตรอยู่แล้ว แล้วก็ถึงแม้ว่าเอ่อ พอเราขุดบ่อเสร็จเนี่ยปุ๊บเนี่ยคือเราตั้งใจอยู่แล้วไง เราตั้งใจจะทำอยู่แล้ว เราก็เลย เราอยากปลูกอะไรเราก็หาหามาเติมเต็มอะค่ะ ประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมาช่วงช่วงที่แล้วอะค่ะ เอ่อขอบสระเนี่ยจะมีแต่ผักบุ้งผักบุ้งทั้งนั้นเลย ผักบุ้งเยอะมาก แล้วก็ยอดสวยๆเนี่ยก็เก็บได้วันหนึ่งสามสิบกรัม กรัมละสิบบาท ก็อย่างน้อยๆเช้าถ้าออกไปทำงานก็ได้ละ ได้ค่าน้ำมันแล้วค่ะ ก็คือสามร้อยเอาไปส่งปุ๊บเพราะว่าเราหาออเดอร์ทางเพื่อนในใน เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขากินแล้วเขาก็รู้ว่าอ๋อผักบุ้งบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ผักบุ้งที่ถูกฉีดยาไง เราไม่มีสารเคมีไง แล้วก็มันก็ขายง่าย แล้วคนกินก็จะบอกว่าเออผักบุ้งเราอร่อย แล้วก็ส่วนดอกแครก็ดอกแครตอนนี้มีเยอะจริงค่ะ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดขายแจกมากกว่าค่ะ <laughs> อนาคตอยากจะต่อยอดก็คือคุยกันไว้ว่าอยากจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ได้ แล้วก็ เอ่อ จะเป็นแหล่งพักพักผ่อนนะคะ แบบจะทำจะทำเป็นสวนผลไม้นะคะ เชิงเชิงเชิงเกษตรอะค่ะ เป็นสวนผลไม้แล้วก็อยากให้มีมีหน่วยงานหรือว่าเอ่อกลุ่ม หลายๆกลุ่มเข้ามาศึกษาหาความรู้ในแปลงของเราอะค่ะ